มาแกงไตปลาขนมจีนวันนี้เป็นขนมจีนตลาดนัดเด้อไม่ได้ลวกเอา มา แซ่บๆนำกัน อืม สวัสดีครับมา เดี๋ยววันนี้จะพามากินแซ่บๆรสจัดๆเผ็ดๆจ้านๆพี่น้องจ๋ามา สีอาจจะไม่เผ็ดแต่ว่ารสชาติเผ็ดมากแกงไตปลาขนมจีนแล้วก็มีผัก เยอะแยะมากมายพี่น้องจ๋ามามาแซ่บๆนำกันตอนเช้านะครับมา โซยกันเลย มาแกงไตปลาขนมจีนวันนี้เป็นขนมจีนตลาดนัดเด้อไม่ได้ลวกเอา มา แซ่บๆนำกัน อืม อร่อย ถั่วพู อืม ผักบุ้งแก้ว กรอบ อืม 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 แรดิส ออนตอนออนตอน อืม ผักสลัด ม้วนขนมจีนเข้าไป เรียบร้อย อืม เนื้อปลา กับหน่อไม้ ปลาสบะ <coughs> ขออภัยท่านผู้ชม <coughs> มาใหม่ใหม่ เนื้อปลาซาบะ กับหน่อไม้แล้วก็ มะเขือ อืม อร่อย อืม เริ่มอิ่มแล้วพี่น้อง โอเคครับ คลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ ยังไงก็ ขอบคุณ สำหรับทุกการรับชมนะครับผม ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย